โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาอีกแล้วนะครับกับซีรีส์นะฮะ ชีวิตหนึ่งร้อยนะครับก็ อี พี ที่แล้วนะครับผมนะครับถ่ายลงไปนานมากนะครับ ก็นะครับซื้อข้าวนะครับให้กับคนไร้บ้านนะครับแถวแถวเอ่อ ท่าพระจันทร์นะครับหรือ หน้ามหาลัยธรรมศาสตร์นะครับนี่นะฮะ นี่นะครับวันนี้นะครับ ผมกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับ เงินหนึ่งร้อยบาทนะครับจะทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะฮะผมนะครับจะเดินนะครับเข้าไปซื้อข้าวในเซเว่นนะครับพอดีนะฮะเจอ คนไร้บ้านนะครับตอนนี้นะครับ นอน อยู่นะครับแล้ว ผมไม่รู้นะว่าเขาอ่ะจะได้กินข้าวหรือยังหรือยังไม่ได้กินข้าวนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อข้าวในเซเว่นนะครับแล้วก็ซื้อน้ำนะครับเอาไปวางไว้ให้กับพี่เขานะครับ เราจะมาดูกันว่านะครับเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับจะช่วยต่อชีวิตให้กับพี่เขาได้หรือเปล่านะครับอันนี้นะต้องบอกก่อนนะครับว่างดดราม่านะครับผมทำของผมเองนะครับแล้วก็เป็นเงินของผมเองนะครับ ก็ถ้าใครที่นะครับ ไม่เคยติดตามผมไม่เคยดูผมใน YouTube นะครับก็ คอมเมนต์ดีๆนะครับอย่าเสนอหน้าคอมเมนต์แรงๆนะครับ ถ้า ด่าผมมาว่าผมมานะครับผมฟ้องคุณนะครับแล้วที่สำคัญนะครับผมติดตาม ยู อาร์ แอล คุณได้นะครับ ต่อให้คุณอยู่อีกซีกโลกหนึ่งนะครับผมก็ตามตัวคุณเจอนะครับบอกไว้ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับก็ เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยว ผมจะไปซื้อข้าวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาข้าวนะครับไปวางไว้ให้กับพี่เขาแล้วก็เดี๋ยวจะว่าเฮ้ย ช่วงนี้นะครับโควิดมึงทำไมไม่ปิดหน้าอ๋อนะครับผมมาส่งน้ำนะครับนี่นะฮะรถจอดอยู่ตรงนี้นะครับ รถจอดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปซื้อข้าวนะครับหนึ่งกล่องนะครับด้วยเงินหนึ่งร้อยบาทที่ผมเคยทำเป็นคลิปก่อนๆนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซเว่นดีกว่านะครับอ่ะตอนนี้นะครับผมก็ปิดหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะ เข้าไปในเซเว่นกันนะครับไปหาซื้อข้าวนะครับก็ เดี๋ยวเราก็จะไปไว้ให้กับพี่เขาเนาะ นะฮะแล้วก่อนเข้าเซเว่นนะครับเดี๋ยวอย่าลืม สแกนชัยชนะด้วยครับเดี๋ยวผมขอ หลบมาหน่อยแล้วกัน อืม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเงินหนึ่งร้อยบาทของเรานะครับ ไปทำบุญกัน เหมือนคลิปที่ผมเคยทำมาก่อนๆนะครับ นี่นะฮะ เพื่อเป็นการป้องกันมาตรการโรคโควิดนะครับเราต้องสแกนทุกครั้งนะครับ จำไว้นะครับว่าต้องสแกนทุกครั้งนะอย่าเสนอหน้าไม่สแกนนะครับ บอกแรงๆไว้เลย เดี๋ยวผมอ้าวเดี๋ยวโทษลืมวัดอุณหภูมิอีกเรื่องหนึ่ง ลืมวัดอุณหภูมิ ขอ ขอโทษนะครับ นี่นะฮะแล้วที่สำคัญนะครับใช้หน้าผากสแกนนะครับอย่าใช้มือเพราะเพื่อความ การตรวจที่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมหาซื้อข้าวก่อน ครับ เออเดี๋ยว คิดว่านะครับอืม เอาข้าวอะไรดีอะ ข้าวผัด ข้าวผัดไข่ไหมหรือจะเป็นข้าวผัดกะเพราดีครับ เอาเป็นว่าผมตัดสินใจแล้วกันนะครับข้าวผัดกะเพรา <laughs> นี่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่ามันจะกินยากไปนะ นี่ดีกว่าครับผมแล้วก็เป็น อ่า นี่นะครับเอาข้าวผัดไข่ดีกว่าโทษทีเปลี่ยนใจ แล้วก็จะซื้อน้ำนะครับ ขออนุญาตพนักงานซื้อน้ำหน่อยนะครับ อืมนี่นะครับ ก็นะครับ คือ ผมอะอยากจะบอกว่าผมเองผมก็ยังมีโอกาสนะยังมีโอกาสได้ทำงานในช่วงโควิดนะครับ แต่หลายๆคนอะยังไม่ได้มีโอกาสทำงานหรือ ตกงานนะครับบางคนก็ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินนะครับแต่อันเนี้ย ต้องบอกก่อนเดี๋ยวเพื่อแบบไอ้เชี่ยโอ้ยมึงทำคลิปเอาหน้าไม่ได้เอาหน้านะครับกูทำของกูอยู่ตลอดตลอดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ่อ หาอะไรเพิ่มเติม เออเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ไม่รู้ว่าเผื่อพี่เขาป่วยนะครับหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราซื้อยาไปให้เขาด้วยดีกว่า อือฮึ นี่ เดี๋ยว แป๊บนะครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะลูกค้าวัดอุณหภูมิล้างมือสแกนไทยชนะเลยนะคะ
ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยว เออจะคิดตังค์กันนะครับตอนนี้ก็เลย อ่ะโอเคตอนนี้ผมได้ยา ได้ยาได้น้ำได้ข้าวแล้วนะครับ ก็ อาจจะเป็นเงินไม่มากนะครับ ผมอะทำตามกำลังของผมที่พอมีนะครับแล้วก็ช่องผมก็ยังไม่ได้ผลิตเม็ดเงินอะไรมากมายขนาดนั้น นะครับแต่ทีเนี้ย โดยเหตุผลที่ผ่านมาก็คือ บอกตรงว่าเป็นคลิปที่มีคนดูเยอะที่สุดนะครับ ก็เดี๋ยว เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมขอไปคิดตังค์กับพนักงานก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็รอข้าวอยู่เดี๋ยวเรา
เรียบร้อยค่ะลูกค้าขอบคุณค่ะรับหลอดด้วยไหมคะ
ขอบคุณครับ ไม่ไม่ไม่ครับเดี๋ยวโทษนะครับ นี่นะครับ
ตอนเขาเรียก
ตอนนี้นะครับก็ได้ข้าวมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปให้เขาเนาะ ก็นะครับผมอาจจะ เขาเรียกอะไรล่ะทำตามทุนทรัพย์ตัวเองแล้วกันเพราะว่าไม่ไงมันก็เป็นเงินผมนะครับเดี๋ยว แล้วก็ก่อนออกนะครับเราก็จะต้องสแกนชัยชนะด้วยนะครับ เพื่อเช็คนะครับ อืม โอเค นี่นะครับ นี่นะฮะใครไม่สแกนผมสแกนนะครับบอกไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเอาข้าวมาให้พี่เขาเนาะ ตรงนู้นนะครับ เบรกจุก อืม ก็นะฮะ บอกไว้ก่อนผมไม่ได้เป็นช่องที่ร่ำรวยอะไรมากมายนะครับแต่ทีนี้ บางทีเราเห็นแล้วเราก็ ฮะ ถ่ายคลิปอยู่ บีบใคร <laughs> นี่นะครับแกล้งลูกน้องผม ตอนนี้นะครับผมซื้อมาแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะเอาข้าวไปวางไว้เขานะครับ เรา เอาไปวางเราไม่ต้องเรียกเราไม่ต้องพูดอะไรนะครับแค่เดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้ให้แล้วเราก็มีข้าวมียาอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่เขาจะได้กินแล้วหรือยังนะครับ <sighs> ก็นะครับผมอ่ะไม่ได้มีเงินเดือนเยอะผมไม่ได้มีเงินอะไรมากมายนะครับ เอาแค่ว่าวันนี้ผมมีกำลังที่ผมจะทำผมก็จะทำ โอ้มีสองคนเหรอตรงเนี้ย อุ้ยตายแล้วผมไม่เห็นอีกคนนึง เดี๋ยวผมเอาข้าวไปวางมาให้พี่เขาอีกคนนึงแล้วกันนะครับ โทษนะครับ นี่นะเอาข้าวมาวางแล้วนะครับ นี่นะครับผมเอาข้าวมาวางไว้ให้เขาแล้วนะ ผมไปก่อนนะครับ ก็ เฮ้ยผมไม่เห็นอีกคนนึงนะครับ ผมไม่รู้ว่าลุงเขากินข้าวหรือยังเนี่ยตรงนี้ลุงคนนึงนะ ทุกคนว่าไงดีอ่ะ ผมไปซื้ออีกไหมอ่ะ ลุงแกน่าสงสารมากเลยนะเดี๋ยวเอางี้ดีกว่า ผมไปซื้ออีกชุดหนึ่ง ผมไปซื้ออีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวผมไปซื้ออีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยว ก็ ที่จริงอ่ะมันก็ยังไม่หมดหรอกหนึ่งร้อยอ่ะ แต่หนึ่งร้อยนะครับมันจะได้ข้าว ได้ข้าวสองชุดเลย เดี๋ยวเราเอาเงินหนึ่งร้อยของเรานะครับ ไป ซื้อข้าวให้กับแก ผมเดินเข้าไปซื้ออีกชุดหนึ่ง คือ การจะทำบุญนะครับไม่ต้องไปสนใจมาหรอกว่ามันจะเป็นยังไงหรือมันจะเจออะไรนะครับแต่เดี๋ยวผม ขอเข้าไปซื้อข้าวอีกชุดแล้วกันเนาะ ขอซื้อข้าวกับน้ำอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวผมขอจัดการอีกชุดหนึ่งแล้วกันเนาะ เออ นี่นะครับอ่าได้อีกชุดหนึ่ง
มีแอปแอปเซเว่นไหมล่ะจ่ายคนละครึ่ง
นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อน้ำเหมือนเดิมนะครับ คือ ทีแรกผมไม่เห็นเขาเมื่อกี้นะผมไม่เห็นเขาจริงๆว่าเขามีอีกคนนึงนะครับ อันนี้เราก็ ซื้อไปให้แกอีกคนนึงเนาะ อืมเดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าจะยังไงดีอะแต่เห็น เห็นแกเป็นแผลอยู่อะแกไม่รู้ว่าแกต้องการที่จะกินยาไหมนะครับ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว ผมซื้อยาให้เขาเพิ่มอีกแผงนึงเหมือนกันนะครับ อ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับ อ๋อ ตอนนี้นะครับก็รอน้องพนักงานคิดตังค์ ครับผม ส่วนเซเว่นที่ผมซื้อนะครับก็อยู่แถวท่าพระจันทร์นะครับมาอุดหนุนได้
วันนี้วันสวัสดีค่ะเคาน์เตอร์สองค่ะ เคาน์เตอร์สองได้ค่ะ ลูกค้าแล้วขนมจีบกุ้งทานเพิ่มไหมคะสองไม้สามสิบบาทนะคะ
ไม่ครับ อันนี้ครับ
ข้าวเวฟเลยไหมคะลูกค้า
เว็บเลยจ้ะ นี่นะครับ แล้วก็ซื้อยา คือ ก็บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อนว่าคลิปนะครับ ไม่ได้เป็นคลิปอะไรที่มันเลิศหรูร่ำรวยนะฮะ แต่เรา เอาที่เรามีกำลังทำนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องรอน้องพนักงาน คิดเงินแล้วก็เดี๋ยวเวฟแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกับกับลุงคนที่สองที่เราจะเอาข้าวไปให้ โอเคครับผม ก็ เมื่อกี้โดนไปแล้วหนึ่งกล่องนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยมาเอาอีกกล่องหนึ่งนะครับ เพื่อให้ คุณลุงที่นอนอยู่ตรงนั้นนะครับ กินนะครับ แล้วก็มีข้าวแล้วก็ยานะครับ ก็บอกไว้ก่อน ผมนะครับทำได้ตามที่ผมมีกำลังนะครับ ก็ ไม่ได้มีเงินเยอะนะครับ แต่ก็อยากจะให้แกนะครับ ได้กินข้าวนะครับ เพื่อต่อชีวิตให้กับเขาเนาะ ก็ ใครที่คิดว่าเฮ้ยคลิปอย่างเงี้ยมันดีนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับผมไว้นะครับ ผมจะได้มีเงินไปซื้อข้าวให้กับคนไร้บ้านได้กินนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะเอาข้าวไปให้คุณลุงคนคนนึงนะครับ อันนี้เราจะไม่เรียกนะครับ วางไหนได้วะนี่แล้วกัน นี่นะครับ นี่นะครับ ผมเอาข้าววางมาให้แล้วนะ นู่นก็ได้ข้าวมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน นะครับ ใน คลิปต่อไปผมก็เอาข้าววางให้คุณลุงแล้วนะครับ ในในนั้นก็จะมีข้าวหนึ่งกล่องนะครับ น้ำหนึ่งขวด แล้วก็ จะมียานะครับ คือ แกตื่นมาเดี๋ยวแกคงรู้เองนะครับ เราเราเราจะไม่ไปเรียกเขานะครับ เราจะไม่ไปรบกวนเขานะครับ ก็ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าคลิปผมนะครับ ถูกใจใครก็กดไลค์ให้กับผม หรือใครชอบก็กดไลค์ให้กับผมแล้วกันนะครับ นอกจากกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วย นะครับ ก็ไม่มีอะไรละสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม ก็พอดีมาส่งน้ำท่าพระจันทร์ ก็ อยากจะทำบุญนะครับ ก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เงินหนึ่งร้อยก็ทำบุญได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรละ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะขอให้ทุกคนโชคดีครับสำหรับใครที่กดไลค์ และกดติดตาม ไว้เจอกัน